ก็สวัสดีครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเกิดอยากจะเล่นแอสสายคิเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาว่ามีดเล่นมีดคิได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับว่ามีดแล้วมันเกิดอยากจะคิเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาหน้าตัวละครนะครับนี่ตัวละครผมนี่ผมจัดมาแล้วนะครับนี่เป็นไงเกิดอยากจะคีเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันก่อนนะครับผมค่าคีของผมนะนี่53 เปอร์ final คีอีก 26.4 โคตรน้อยเดี๋ยวไป set skill ก่อนอันนี้ยังไม่ได้ set skill ไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับแบบว่าเพิ่งรีเมื่อกี้เลยก็ double attack นี่คือเราก็ไม่ต้องอัพนะครับเพราะว่าถ้าคีมันไม่เบิ้ลนะเห็นปะเนี่ยถ้ามันคีมันไม่เบิ้ลนะครับผมเรามาอัพตรงนี้ครับจำเป็นนะแล้วใส่คีนี่คือเล่นพิษก็เหมือนจะไม่ได้นะแต่ว่าอาจจะใช้ปลาพิษอันนี้ก็พอได้นะครับผม เดี๋ยวเราอัพไปเลยส่วน slash นี่น่าจะเบานะไม่น่าคุ้มนะครับเพราะว่าไม่มีเจาะเกาะเลยนะตัวนี้ค่าเจาะเกาะคือน้อยมากนะที่เราต้องอัพอีกก็คือ Assassinate Halo นะครับผมแล้วก็ Shadow Blade นะครับผมอัพไปเลยแล้วผมคิดว่าเนี่ยผมจะเอาสายคีเนี่ยไปลองลงในนี่ดูนะครับชิงชัยพรุ่งนี้นะ <laughs> อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขอแล้วอัพ skill แบบว่า KVM PVP แล้วกัน Rowe Rowe เวล 7โอ้โหแต้มเหลือบานนี่มีเลเมจเวล10ไปเลยโอ้เหลือเยอะจัดแต้มมีน้ำดาร์ละกันแล้วก็เหมือนเดิมมาโซเดสนะครับผมโอเคได้แค่ไหนแค่นั้นอันนี้คือมีดคีนะครับผมก็มันไม่มี skill อะไรให้อัพแล้วอะ <laughs> มันไม่มีอะไรให้อัพแล้วครับผมมันมีแค่นี้เดี๋ยววันนี้เรามา test DPS ไอ้นี่กันก่อนละกัน DPS ตีบอสกันก่อนนะครับผมว่า <laughs> มันเป็นยังไงนะครับถ้ามันเกิดอยากจะคีขึ้นมาเนี่ย แต่ว่า skill set เราต้องเปลี่ยนนะจริงๆเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น skill set buff แทนนะครับผม buff เยอะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็อันนี้ส่วนอันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเซตไคนะเฮ้ยเซตไคน่าจะไม่ต้องนะครับผมเอามาใช้เป็นเซตไล่พระแล้วกันใช่ใช้เป็นเซตไล่พระนะครับโอเคแค่นี้พอนะครับผมใส่ buff ไปเลย แล้วก็เป็น Venom Spreader โอ้แล้วเราต้องเลือกระหว่าง Venom Dart กับ Soul Death เอาอะไรดีอะครับค่อยคิดแล้วกันนะครับพอถึงช่วงวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยคิดอีกทีนะว่าเซตยังไงนะลงชิงชัยนะอันนี้ผมขอยัดไปก่อนแล้วกันอันนี้เรามาตีบอสนะครับเดี๋ยวผมขอเซต auto ให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเคไปเราไป test DPS กันดีกว่าว่าตีบอสเนี่ยถ้ามันเกิดอยากจะคีมันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้ว skill Mirror Image เนี่ยผมควรจะใช้ปะเพราะว่ามันติดคีได้ผมควรจะใช้ปะทุกคนตีบอสอะเดี๋ยวผมลองขออนุญาตลองก่อนแล้วกัน ขอลองใช้กันแล้วปลาพิษมันก็จะใช้เหรอเพราะว่ามันไม่มีเจาะเกาะนะครับผมถ้าคีแต่เปอร์เซ็นต์คีผมก็น้อยนะจริงๆ70กว่าเองเซตอาวุธเงาก่อนนะโอเคเรียบร้อยปะ โอ้โหคียับอะครับดูดิ คียับคียับ คี คีไปดิ เอ้ยโอ้โหคีไม่บ่อยเลยอะ คีไม่บ่อยเลยครับผม เฮ้ยแต่แบบพอได้อยู่นะ DPS คือได้อยู่นะ DPS ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ โอ้โหเป็นไงจึ๊บจับจึ๊บจับ Mirror Image ดูเดี๋ยวดู damage Venom Spreader ก่อนนะ ว่ามันคุ้มปะเนี่ย มันก็ได้อยู่แหละมั้ง โอ้โหแต่ DPS แบบว่า ตอกต่อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าตีคนมัน จะตอกต่อยขนาดไหนนะครับผม ตอกป๊อกแป๊กมากอะแบบ ค่าคีผมน้อยด้วยแหละจริง โอ้ยคีหน่อยดิ โหได้แค่สองอะไรเนี่ย2-3บ้างเมื่อกี้1 นาที damage ต่อวิได้แค่แบบว่า400,000อะ ตกต่ำว่ะทุกคนแม่งยุคตกต่ำว่ะ แต่คือการ์ดผมไม่ได้เอื้ออำนวยด้วยแหละเพราะว่าผมใส่การ์ดไอ้นี่มานะวิตาต้า2ใบนะไม่มีนะครับผมมารีนไม่มีเปลี่ยนละอันนี้มารีนผมมีใบเดียวนะครับผมแล้วก็อาวุธเงาด้วยแหละอาวุธเงามันไม่ได้หนุนนะครับผมถ้าผมอยากเล่นมีดคีจริงๆอ่ะต้อง มาเลือกมาปลดกาต้านะเนี่ยถ้าผมปลดกาต้าผมอัพคีน่าจะคีถึงทะลุ100 เปอร์อยู่นะเนี่ย EDP ใช่ป่ะเนี่ยมีให้อัพ EDP อันนี้ก็อัพ Mirror Image เนี่ยคีแล้วรี skill ก็น่าจะโดดได้แบบว่าไม่จบไม่สิ้นนะถ้าผมคีทุกดอกนะเฮ้ยเป็นไงคีเห็นคีโอ้โหป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย เป็นไงครับทุกคนมีดคีว่าไงบ้าง ผมว่ามันจริงๆมันก็แอบจะเล่นได้อยู่มั้ง หรอ <laughs> อาจจะฝืนไปหน่อยนะครับผมเอาจริงๆก็ไปเล่นเบิ้ลก็ดีอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยจะมาเล่นคีทำไม นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังวันจันทร์อาจจะลงคลิปวันอังคารไม่ก็พุธนะครับผมมีดคีชิงชัยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูกันมากแล้วเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ